แม่เขาบอกผมว่าเขาเก่งน้องเขาเก่งนะครับ โอ้ตอนนี้ไม่ได้โยนบอลอย่างเดียวแล้วครับโยนขนมด้วยนะครับแล้วก็เตะ
อืม
แล้วก็แม่กำลังถ่ายคลิปอยู่ครับ และน้องก็เลยหยิบเป๊กไมโลมาครับ เป๊กนมไมโลนะครับ และก็ยกขึ้นครับ
อืม
แล้วหนักครับยกไม่ขึ้น
อือ
แล้วเขาก็ทำให้มัน
อือ
หงายครับ
อือ
แล้วก็เขาก็พยายามยกขึ้น
โอ้ โอ้
แล้วมันก็อยู่ตรงกลางขาน้องครับ
โอ้
แม่ครับ
ค่ะ
เพื่อนบอกว่าถ้า ถ้าเล่นผีขวดแก้วแล้ว พอแก้วพอแก้วมันหงายแล้วก็ พอแก้วมันหงายแล้วมันจะ ผีมันจะออกเหรอ
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะ อ่ะลบลบก่อนลบก่อนโน่นโน่นโน่นเดี๋ยวน้องทำอะไรนะ
ตอนนี้นะคะน้องยกขึ้นแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
แล้วก็
โอ้
เรา
ย
จะเป็นได้